แท้จริงแล้วคนเราเมื่อมีเงินทองชื่อเสียง แล้วจะมีความสุขจริงๆหรือไม่ ถ้าอยากมีความสุขตลอดชีวิตเราควรทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JarnOat ช่องที่จะแชร์สาระดีๆ และการพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น เพราะผมเชื่อว่าการให้ความรู้คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ คลิปนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ เราจะมาหาคำตอบกันว่า หากเราอยากมีความสุขและสุขภาพดีไปตลอดชีวิต เราควรต้องทำอย่างไร สาระที่จะแชร์ในวันนี้ ผมบังเอิญเจอใน TED Talk ชื่อเรื่องว่า What Makes a Good Life Lessons from the Longest Study on Happiness แปลว่า อะไรคือสิ่งที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดี บทเรียนจากการศึกษาที่ยาวที่สุดในโลกเกี่ยวกับเรื่องความสุข บรรยายโดยโรเบิร์ต วอลดิงเกอร์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการคนที่ 4 ของงานวิจัยในครั้งนี้ครับ หลังจากฟัง TED Talk จบนะครับ ผมก็ได้ไปค้นคว้าอ่านเรื่องนี้เพิ่มเติม แล้วก็พบว่าการสร้างความสุขแบบยั่งยืนนั้น จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เรียบง่ายมากๆ คนทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีระดับร้อยล้านพันล้าน หรือพนักงานทั่วไป ก็สามารถทำได้ เห็นแบบนี้แล้วผมก็อดไม่ได้นะครับ ที่จะต้องส่งต่อความรู้ดีๆนี้ให้ท่านผู้ฟัง งานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องความสุขที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ เป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัย Harvard ซึ่งก็ได้ชื่อว่าเป็นงานวิจัยที่มีระยะเวลาการศึกษายาวนานมากที่สุดงานหนึ่งของโลก โดยเริ่มทำวิจัยตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1938 ก็คือช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 เล็กน้อยนะครับ จนมาถึงปี 2017 ก็นับเป็นเวลาก็ราว 80 ปีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทางมหาวิทยาลัยยังทำวิจัยเรื่องนี้อยู่หรือไม่ แต่ข้อมูลที่ผมเจออัปเดตล่าสุดนะครับ ก็เป็นปี 2017 ผู้เข้าร่วมวิจัยเนี่ยบางคนก็เข้าร่วมวิจัยนะครับ ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเลย บางคนก็ตอนนี้อายุ 90 ปีแล้วนะครับ บางคนก็เสียชีวิตไปแล้วก็มีนะครับ งานวิจัยนี้พยายามหาคำตอบว่าเหตุใดบางคนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิต มีอาชีพการงานที่ดี อย่างเช่นเป็นนักธุรกิจ เป็นหมอ เป็นนักกฎหมาย แต่บางคนกลับกลายเป็นคนที่มีปัญหาทางจิต หรือติดเหล้า ทั้งๆที่พวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงภาวะเหล่านี้ได้ สิ่งที่งานวิจัยนี้ค้นพบก็คือว่า แท้จริงแล้วคุณภาพของความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างเรานั้น มีอิทธิพลอย่างมากต่อสุขภาพของเราเอง การรักษาสัมพันธภาพที่ดีก็คือการดูแลสุขภาพของเราอย่างหนึ่งเช่นกัน สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขในระยะยาวนะครับ ไม่ใช่เพียงเป็นเรื่องของเงินทองหรือชื่อเสียงเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราได้ใกล้ชิดกับใครสักคน ความผูกพันที่ดีจะช่วยปกป้องเราจากโรคร้ายต่างๆ ทั้งโรคทางร่างกายและก็โรคทางจิตใจ งานวิจัยนี้นะครับก็ยังเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจอีกว่าปัจจัยที่จะกำหนดว่าคนอายุ 50 ปี จะมีสุขภาพดีมากแค่ไหนเมื่อแก่ตัวลงนั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องระดับของคอเลสเตอรอล แต่เป็นเรื่องของคุณภาพความสัมพันธ์กับคนรอบข้างต่างหาก ดังนี้แล้วคนอายุ 50 ปีที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว แม้จะแก่ตัวลงนะครับจนอายุ 80 ก็อาจจะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีมากๆก็ได้ งานวิจัยนี้นะครับยังพบอีกว่าคนที่มีชีวิตคู่ที่มีความสุข แม้ว่าในวันหนึ่งจะต้องพบเจอกับความเจ็บปวดทางด้านร่างกายนะครับ แต่กลับพบว่าสภาพอารมณ์นั้นเนี่ยก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนัก และโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับที่มีชีวิตคู่ที่มีความสุขนั้นเนี่ยก็มักจะมีความทรงจำที่ดีกว่าคนที่มี ชีวิตคู่ที่มีปัญหา ประเด็นที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือว่าความสัมพันธ์ที่ดีนั้นเนี่ยไม่เพียงแต่ปกป้องร่างกายของเรานะครับ แต่ยังปกป้องสมองของเราด้วย คนที่มีความสัมพันธ์ที่อบอุ่น มักจะมีอายุยืนและก็มีความสุข กลับกันครับ คนที่โดดเดี่ยว ไร้ญาติขาดมิตร มักจะตายเร็ว ฟังดูก็อาจจะโหดร้ายไปหน่อยนะครับ แต่มันก็อาจจะจริง คุณวอลดิงเกอร์เนี่ยถึงกับพูดว่า loneliness kills. It is as powerful as smoking or alcoholism. แปลว่าความเหงานั้นอาจทำเราถึงตาย มันอันตรายพอๆกับการสูบบุหรี่และการติดสุราเลยทีเดียว ท่านผู้ฟังอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่าความสัมพันธ์ที่ดีนั้นคือความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ 100% แล้วต้องไม่มีปัญหาอะไรเลย มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับในความเป็นจริง ความสัมพันธ์ที่ดีในที่นี้หมายถึงว่าเราสามารถไว้ใจคนรอบข้างเราได้ในยามที่เรามีปัญหา ท่านผู้ฟังลองนึกย้อนนะครับไปดูว่าในบางครั้งเนี่ยชีวิตเราเมื่อพบกับปัญหา เราก็เพียงแค่อยากจะหาใครสักคนที่รับฟังเราได้ เราอยากเล่าปัญหาให้เขาฟัง นั่นก็คือเราอยากหาคนที่ไว้ใจได้ มาอยู่เคียงข้างเรานั่นเอง อย่างเช่นนะครับ เวลาที่เราอกหักนะครับ เราก็นึกจะอยากโทรคุยกับเพื่อน ไปร้องไห้กับเพื่อนนะครับ ไปบ่นให้เพื่อนฟัง ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน หรือว่าเคยประสบกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ การที่เราได้รับความรักจากใครสักคนเนี่ยก็นับว่ามีความสุขมากแล้วนะครับ แต่ว่าการที่เราได้ให้ความรัก ความอบอุ่นกับใครสักคน ทำให้เราเนี่ยกลับมีความสุขมากยิ่งกว่า เราสังเกตความรู้สึกของเราก็ได้นะครับ เวลาที่เราได้ปกป้องใครสักคน ได้ดูแลพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือแม้แต่เป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนนะครับ เราจะรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก ไม่แปลกหรอกครับที่เราเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเรานะครับ นับเป็นพันๆหมื่นๆปีมาแล้วล่ะ และธรรมชาติของเราก็ยังไม่เคยเปลี่ยน คือเรายังต้องการสังคม เรายังต้องการเพื่อนนะครับ เรา ก็อยากจะพบเจอกับเพื่อนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องอยู่กับบ้านนะครับ เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ล็อกดาวน์นะครับ เราก็ยังโหยหาการไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูง สิ่งที่พอทำได้ช่วงนี้ก็คือนัดเจอกันผ่านออนไลน์ไปก่อนนะครับ ผมคงไม่ปฏิเสธนะครับว่าการมีเงินทองมีชื่อเสียง ก็ทำให้เรามีความสุขนะครับ ได้รับความสะดวกสบาย แล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับในยุคสมัยนี้ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างครับ ลองคิดดูนะครับว่าชีวิตนี้เนี่ยจะมีประโยชน์อะไร หากวันหนึ่งเราล้มป่วย เรามีเงินนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลแพงๆในห้องหรูๆ แต่กลับไม่มีเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยมาเยี่ยมเยียนเราเลย เราอาจจะหายป่วยนะครับ แต่ว่าจิตใจเราอาจจะ มีช่องโหว่ ถึงตรงนี้ผมจึงขอสรุปสั้นๆนะครับว่าเคล็ดลับในการมีสุขภาพที่ดีนะครับทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วก็การสร้างความสุขที่ยั่งยืนตลอดชีวิตเนี่ย ก็คือการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัวเรานั่นเองครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ฟังมีวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างแบบไหนบ้าง ลองช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันแชร์นะครับ อาจจะเป็นการเช่นโทรหาเพื่อนเก่า นะครับไลน์ไปหาน้องชาย ทักไปหาพี่สาว อะไรก็ได้นะครับ มาช่วยกันแชร์สิ่งดีๆนะครับ ผมก็จะรออ่านคอมเมนต์ดีๆจากท่านผู้ฟังครับ ก่อนจบเนี่ยผมก็อยากฝากคำคมของมาร์ค ทเวนเอาไว้นะครับ เขาได้กล่าวเอาไว้อย่างคมคายนะครับว่า There isn't time, so brief is life, for bickerings, apologies, heartburnings, callings to account. There is only time for loving, but an instant, so to speak for that. ซึ่งก็แปลว่าชีวิตนั้นสั้นนัก จนไม่มีเวลาสำหรับการทะเลาะ การขอโทษ การอิจฉาริษยา และการต่อว่า มีเพียงเวลาเพื่อรัก และจะว่าไปแล้ว เวลานั้นก็แสนสั้นเช่นกัน หากฟังคลิปนี้จบแล้ว คิดว่าทำให้ชีวิตของท่านผู้ฟังดีขึ้น ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้งในช่อง YouTube และ Facebook นะครับ เพราะผมตั้งใจนำเสนอสิ่งดีๆให้ทีมงานทุกท่านได้รับฟังกันครับ สำหรับวันนี้ผม JarnOat ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังสิ่งดีๆจากคลิปนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ